สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้นะครับเห็นไหมทุกคนนะเขียวขจีเลยทุกคนในส่วนของเหรียญคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับเพิ่มเข้ามาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ทุกคนนะก็ในส่วนของวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมาหาเหรียญ Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เราถอนณช่วงนี้นะครับไม่แนะนำให้เราถอนณช่วงนี้เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าเมื่อเหรียญนะครับเป็นสีเขียวแบบนี้นะเมื่อเราถอนเป็นคะแนนนะผมก็คือถอนจากคะแนนเป็นเหรียญนั้นไม่ว่าจะเป็นเหรียญคริปโตหรือเหรียญบิตคอยน์นะครับก็จะทำให้เราได้รับคะแนนน้อยไม่ใช่ก็จะทำให้เราได้รับเหรียญนั้นน้อยนะครับเรานะเทคนิคของผมคือถ้าเราจะถอนนะเป็นเหรียญนะครับเราจะถอนในส่วนของอตอนที่เหรียญนั้นเป็นสีแดงนะครับแบบนี้ทุกคนสีแดงจ้าบแบบนี้เลยนะก็คือสีแดงวงใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งเหรียญที่เราถอนประจำก็เป็นในส่วนของ อี ที เอช Bitcoin Dogecoin Litecoin มีไหม Litecoin ไม่เห็นนะ Litecoin ทุกคนนะซึ่งก็มี Litecoin ด้วยนะครับที่เราถอนไปแล้วก็โซนะครับอ่านะผมนะคือเป็นเหรียญที่เราถอนประจำนะแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เหรียญที่เราถอนนั้นจะเป็นสีแดงเออจะเป็นสีเขียวนั่นเองนะเราก็เลยนะครับจะไม่ถอนในคลิปนี้แต่เรานับก็จะพาทุกคนนะมาอัปเดตในส่วนของเว็บไซต์ที่เราจะหาเงินกันนะครับตอนนี้นะครับมูลค่า หนึ่ง btc หรือ หนึ่ง Bitcoin เท่ากับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นหกพัน บาทนะเมื่อวานประมาณ เก้าแสน เก้าแสนแปดหมื่น เก้าแสนแปดหมื่น กว่านะวันนี้แตะหลักล้านแล้วทุกคนนะครับผมนะก็ยินดีด้วยกับคนที่ถือในส่วนของเหรียญ Bitcoin นะเท่าที่ผมบอกนะผมมักจะบอกประจำว่าให้เรานั้นใช้กระเป๋า Faucet Pay และก็ถือเหรียญ Bitcoin เหรียญ Cryptocurrency ไว้นะครับตอนนี้มูลค่าพอร์ตผมก็จะอยู่ที่ สิบหก ดอลลาร์แล้วทุกคนนะครับตรงนี้นะก็นับมีเหรียญมากมายนะที่ผมได้ทำการ เก็บอยู่แต่ว่ามีเหรียญแค่เหรียญเดียวตอนนี้ที่ผมยังไม่ได้เก็บนั่นก็คืออ่ามีไม่ใช่เหรียญเดียวก็คือ เอ ดี เอ แล้วก็ Ripple นะที่ผมยังไม่ได้เก็บนะผมกะว่าจะไปเก็บด้วยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเราจะมาเก็บหรือเปล่าในส่วนคลิปนี้นะโอเคทุกคนนะครับผมก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะมาดูเว็บไซต์ต่างๆที่ผมเล่นนะตอนนี้นะครับก็มีในส่วนของเว็บไซต์ Free Ethereum นะครับนี่คือเป็นการรับเหรียญนะครับเป็นรายชั่วโมงนะครับอันนี้คือเราก็มาแก้ captcha แล้วก็กด roll number แบบนี้ทุกคนนะอันนี้คือเป็นในส่วนของ Free Litecoin นะใครจะเล่นเว็บไซต์นี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้คุณก็ไปสมัครได้เลยนะเราเพียงแค่มากดนะครับแล้วก็รับเหรียญแค่นั้นเองนะครับนี่ก็พอแล้วแล้วก็ถ้าใครอยากทำอีกช่องทางนึงก็คือ referral ก็คือเป็นการแชร์ลิงก์นะครับคุณจะได้รับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าคอมมิชชั่นนะเอาลิงก์ของคุณไปแล้วก็ไปแนะนำให้คนมาดาวน์โหลดนะครับ ต่อมาคือเว็บไซต์ต่อมาคือในส่วนของเว็บไซต์ Free Dogecoin หาเหรียญ Dogecoin นั่นเองนะครับ ก็มาแก้ captcha ก่อนนะครับ ที คิว ยู นะครับ แล้วก็ R R U นะครับ แล้วก็ J อ่านี่คือการหาโอ้ผมใช้ภาษาไทยทุกคนนะ นี่คือการหาเงิน นี่คือการสอนวิธีการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีแบบฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ กดโลไปเลยนะครับ นี่ผมได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่เจ็ดหก Dogecoin นะ เพราะว่าผมสุ่ม number ได้อยู่ที่ สามแปดห้าห้า ซึ่ง สามแปดห้าห้า อยู่ในส่วนของช่องนี้นะครับ อยู่ในส่วนของแถวที่หนึ่งนะ ซึ่งแถวที่หนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือเหมือนกันเลยคือ referral นะก็คือเป็นการหาอ่าเป็นการหารายได้จากการที่เราไปแนะนำเพื่อนนะครับ ไปแนะนำคนมาดาวน์โหลดและไม่ใช่ดาวน์โหลดสมัครสมาชิกของฟรี Dogecoin นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ ฟรี Litecoin นะครับเหรียญ แอล ที ซี นะเป็นเหรียญที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะคือมักจะถอนเป็นเหรียญนี้นะ เดี๋ยวเรามาแก้ captcha ก่อนนะครับ E U X X P แล้วก็ G P นะครับ กดโลเลยนะครับ อ่ะนี่ทุกคนนะได้มาอยู่ที่ สามหกเก้า ซึ่งอยู่ในส่วนของแถวที่ หนึ่ง เหมือนกัน ซึ่งได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบห้า ซาโตชิ นี่ทุกคนนะ หนึ่งพันสามสิบห้า Litecoin ซาโตชินะครับ ซึ่งในส่วนของเว็บนี้ก็เหมือนกันเลยนะ referral เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะสามารถหาเหรียญได้ แต่ว่านะครับมันหาได้ง่ายกว่านะครับในส่วนของ Litecoin เพราะว่าบางคนนั้นคือต้องการหาเหรียญ Litecoin เพราะว่าบางเว็บมันไม่รองรับทุกคนนะ อันนี้คือเป็นในส่วนค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งเว็บไซต์นี้ผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วนะหนึ่งครั้งด้วยกันนะถอนไปนะครับหนึ่งครั้งนี้ทุกคนนะวันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายนที่ผ่านมา ถอนไปจำนวน ศูนย์จุดศูนย์แปด หนึ่งศูนย์สองห้า Litecoin หรือ แอล ที ซี นะก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาทเนาะ ก็ได้รับแล้วนะในส่วนเงินตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ อันนี้คือการถอนเงินก็ withdraw สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับนี่นะครับ ซึ่งผมถอนไป ศูนย์จุดศูนย์แปด นะ แล้วก็ในส่วนนี้คือมีค่ามีค่านั่นด้วยทุกคนนะมีค่าค่าธรรมเนียมนะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับตรงนี้นะ โอเค ในส่วนต่อไปก็คือเป็นในส่วนของเว็บไซต์ฟรี Bitcoin หรือการหาเหรียญ Bitcoin แบบฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับตรงนี้นะ ก็อันนี้คือตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ซาโตชินะครับ อ่าก็มากดสุ่มนะโดยการกดยืนยันตัวตนก่อนกดปั๊บเลย ได้เป็นตัวเลข ห้าหนึ่งเก้าห้า ก็คืออยู่ในส่วนของแถวนี้เหมือนกันเลยนะ ได้มาอยู่ที่ สาม ไอ เจ็ด ซาโตชิด้วยกันนะครับ นี่ เจ็ด ซาโตชินะ โอเค แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเหมือนกันเลยก็คือ Referral ก็คือเป็นการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะเราจะได้ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นด้วยตรงนี้นะครับเหมือนกันเลยนะอันนี้ก็ไปแนะนำเพื่อนได้เลยเนาะ แต่ว่าในส่วนนี้มันอัปเดตหรือยังอ่ะค่าคอมมิชชั่นอ่ะอยู่ที่นี่ทุกคนนะถ้าหากเพื่อนของเราไปเล่นฟรี btc เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนของเราไป earn btc เราจะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมนูนี้นะแล้วก็ถ้าเพื่อนของเราไป token sale นะเราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนของเราไป multiply btc betting เราจะได้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต่อการเดบิตนั่นเองนะครับและอีกช่องทางหนึ่งคือการประกวดหรือการแข่งขันนะ contest นะครับ ก็คือเป็นการประกวดนะครับมันจะมีการประกวดของอะไรบ้างเราก็มาดูกันนะครับส่วนใหญ่คืออันนี้คือเป็นการประกวดของการแนะนำเพื่อน your personal stack นะอันนี้นะครับก็ อ่า referral นะผมได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซาโตชิของการแนะนำเพื่อนอยู่แล้วอันนี้คือการแข่งขันนะครับผมนะนี่ทุกคนนะ โอ้โหได้สิบ btc เลยทุกคนโอ้โหสิบล้านบาททุกคนนะ อันนี้นับอ๋อไม่ใช่ทุกคนนะ อันนี้คือใช่แหละสิบล้านแหละคืออันนี้คือเขานะ คนที่เขาเชิญนั้นนะครับผมนะทำรายได้ไปแล้วอยู่ที่ สิบล้านบาทหรือสิบ btc แล้วก็เขาได้รางวัล ของแอปนี้นะหรือของเว็บไซต์นี้อยู่ที่ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับโอ้โหประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทหรือไม่ก็เกือบ สองแสน บาทเลยทีเดียวตรงนี้นะครับอันนี้คือของผมนะก็ได้เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ เองนะครับอ่าแน่นอนนะผมคิดว่าเขาน่าจะเชิญเพื่อนโคตรเยอะมากนะกว่าเขาจะได้ตรงนี้คือรวยรวยมากเลยตรงนี้ทุกคนนะเป็น เป็นมหาเศรษฐีหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมนะก็คือเป็นคนที่รวยแหละนะเพราะว่าสิบ btc อ่าก็มาสิบล้านกว่าบาทเนาะอ่าโอเคนะต่อมาก็เป็นในส่วนของการถอนเงินนะก็การถอนเงินก็คือจะอยู่ที่ตรงนี้นะ withdraw ไป สำหรับการถอนเงินนั้นน่าจะใช้การถอนเงินอยู่ที่ สามหมื่น ซาโตชินะครับเราสามารถถอนได้แล้วก็ ในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับถ้าเราจะ slow นะอันนี้ครับก็คือค่าธรรมเนียมนั้นก็ใช้ประมาณสอง อ่า สองร้อยนะครับสองร้อยสี่ซาโตชิเองตรงนี้นะครับผมนะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือสี่เว็บไซต์ที่ผมเล่นอยู่นะในส่วนของการรับเหรียญ btc นะครับแล้วก็เหรียญคริปโตเคอเรนซีว่าจะเป็นของ แอล ที ซี Dogecoin แล้วก็ Ethereum เนาะสี่เว็บไซต์นี้นะครับก็สามารถถอนได้จริงใครสนใจผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้มีอีกหลายเว็บไซต์ที่ผมเล่นอยู่นะผมไม่ได้ลงคลิปนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวทำให้คลิปยาวเกินไปเดี๋ยวยังไงก็ตามนะผมจะทำคลิปเป็นการมัดรวมกันเลยนะอาจจะยาวหน่อยนะถ้าใครอยากดูนะพิมพ์คำว่าอยากดูเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนั้นไว้เนาะก็คือเป็นการรวบรวมเว็บไซต์ที่ผมมักทำประจำทุกวันนะครับอ่ะ โอเคนะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชื่นชอบวิดีโอเกี่ยวกับการหารายได้เสริมหาเงินออนไลน์นะครับก็ได้เงินจริงทั้งในรูปแบบหาเงินฟรีแล้วก็ลงทุนนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ